เริ่มจากวันเกิดเหตุ
ไม่ได้ จอดำ สายอากาศ สายจานไม่ได้ถอด แล้วลองอีกดูอีกทีหนึ่ง ว่ามันได้ไหมเปิดปิดกล่อง ปิดกล่อง มันหยุดแล้ว เปิดกล่องอีกทีหนึ่งให้มันหาขึ้นทีวีใหม่ วิธีแก้ปัญหากล่องดำโอ้ย จอดำ จอดำดูบอลโลก เลือกใหม่
แต่มันจะดีขึ้นกว่านี้
อ่าแล้วลองเอาไปช่องโฟยี่สิบสี่
ก็คือต้องใช้ต่อเนื่องใช้ทุกวันนั่นแหละ
เมื่อกี้จอดำนะครับนี่ได้แล้ว
แล้วก็โอลิซีครับ
ทำจนกว่าจะได้นะฮะปิดกล่อง
ทางด้านของ
ปิดกล่องแล้วเปิดใหม่
เนเชอรี่นะครับแล้วก็ฮาคิมซีเอชครับ
ปิดกล่องแล้วเปิดใหม่จนกว่าจะได้นะครับง่ายๆดูบอลโลกได้แล้ว ครับสี่ทุ่มพอดี
นี่เป็นบ่ายแล้วเนี่ยนิ้งบอก
สเปน
อัลฟาเดตี้นะครับจากอาร์เจนตินาครับ